โครงการตำบลนมแม่เพื่อสายรักแห่งครอบครัวตำบลทุ่งสมอ จากจุดเริ่มต้นของพระปณิธาน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ที่ทรงมีเป้าหมายในการส่งเสริมสถาบันครอบครัว ให้มีความรัก ความอบอุ่น อันจะเป็นรากฐานที่มั่นคงในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชน จึงถือเป็นปฐมบทของโครงการสายรักแห่งครอบครัวในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นปีที่มีพระประสูติการ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ โดยมีคำขวัญพระราชทานว่า นมแม่คือหยดแรกของสายใยรักแห่งครอบครัว เพื่อสนองตอบต่อคำขวัญพระราชทานและพระปณิธานข้างต้น กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข จึงจัดทำโครงการตำบลนมแม่เพื่อสายใยรักแห่งครอบครัว โดยกระตุ้นให้ภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ เอกชน องค์กรชุมชน เกิดความรู้ความเข้าใจ สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน และเครือข่ายสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ โดยคาดหวังให้เด็กไทยเจริญเติบโต และมีพัฒนาการสมวัย โครงการตำบลนมแม่เพื่อสายรักแห่งครอบครัว เป็นคำตอบหนึ่งที่จะฟื้นอดีตสู่ปัจจุบัน ตำบลทุ่งสมอ มีพื้นที่โดยรวมประมาณ เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ มีจำนวนครัวเรือน แปดร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน ประชากรทั้งสิ้นประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสิบหก คน วิถีชีวิตความเป็นชนบทของตำบลทุ่งสมอ เป็นสังคมชนบทที่เข้มแข็ง เกื้อกูล และพึ่งพาอาศัยกันและกัน จากกระบวนการทำงานเชิงบูรณาการของคณะทำงานและประชาชนชาวตำบลทุ่งสมอ ที่จะต่อยอดจากโครงการสายรักแห่งครอบครัว ทำให้ตำบลทุ่งสมอผ่านการคัดเลือกเป็นตำบลต้นแบบ เข้าร่วมโครงการตำบลนมแม่เพื่อสายรักแห่งครอบครัว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำบลทุ่งสมอได้มีการจัดทำเวทีประชาคมขึ้น เพื่อจัดทำแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์ตำบลนมแม่ของตัวเอง โดยประชุมปรับแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์ที่ใช้เป็นเข็มทิศนำทางหลัก มาเป็นแผนปฏิบัติการระดับพื้นที่ เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของตำบลทุ่งสมอ
ตำบลทุ่งสมอของเรา ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตำบลนมแม่ พวกเราก็ได้จัดทำแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานของเรา คณะกรรมการแต่ละฝ่ายทำงานร่วมกัน มีการประชาคมเพื่อกำหนด มาตรการทางสังคม หก ข้อ มีศูนย์เรียนรู้ตำบลนมแม่ ตลอดจนมีกิจกรรมต่างๆเพื่อส่งเสริม และสนับสนุนให้ เด็กของเรา ได้กินนมแม่
ดิฉันในฐานะผู้ประสานงานโครงการตำบลนมแม่เพื่อสายรักแห่งครอบครัว โครงการในพระดำริพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ถือเป็นความสำเร็จและเป็นความภาคภูมิใจของคนตำบลทุ่งสมอเราจะร่วมกันพัฒนาตำบลนมแม่เพื่อสายรักแห่งครอบครัวตำบลทุ่งสมอ
ตำบลทุ่งสมอ เป็น ตำบล เก่าแก่ตำบลเล็กๆเราอาศัยความรักความสามัคคี ของคนในตำบล ช่วยกันพัฒนา เด็กของเราให้เป็นเด็กที่มีคุณภาพ โดยเริ่มต้นจากการให้เด็กของเราได้กินนมแม่
จากเวทีประชาคมครั้งนี้ได้เกิดมีสัญญาประชาคมที่สำคัญ หก ประการ หนึ่ง รณรงค์ให้แม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว หก เดือน สอง รณรงค์ให้หญิงตั้งครรภ์ฝากครรภ์ก่อน สิบสอง สัปดาห์ สาม รณรงค์ให้หญิงให้นมลูกบีบเก็บน้ำนมเมื่อไม่สามารถอยู่บ้านเลี้ยงลูกได้ สี่ ขอความร่วมมือร้านค้าในชุมชนไม่จำหน่ายนมผงสำหรับเด็กแรกเกิดถึงหนึ่งปี ห้า มีการเชิดชูและมอบเกียรติบัตรให้แม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว หก เดือน หก รณรงค์ปลูกพืชบำรุงน้ำนมเพื่อให้หญิงหลังคลอดรับประทาน
การได้ดื่มนมแม่จะช่วยสร้างให้เด็กตำบลทุ่งสมอเป็นเด็กแข็งแรงฉลาดเป็นเด็กดีมีคุณธรรม จะสร้างให้สังคมครอบครัวบุญเป็นสายใยของครอบครัวเป็นอนาคตของประเทศชาติ ผมมั่นใจครับ
สำหรับโรงพยาบาลของเราก็เป็นศูนย์ประสานงาน ตำบลนมแม่เพื่อสัญลักษณ์แห่งครอบครัว ก็ได้จัดกิจกรรมกินกอดเล่นเล่านะครับ แล้วก็มีการส่งเสริมให้แม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างน้อยหกเดือน แล้วก็หลังจากหกเดือนแล้วก็ให้แม่ได้สามารถให้อาหารเสริมคู่กับนมแม่ ไปอย่างน้อยอีกสองปีนะครับ
การเดินทางสู่เป้าหมายในตำบลผ่านช่องทางรูปแบบต่างๆ เช่น การอบรม การเรียนการสอนของโรงเรียน การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ขบวนแห่ในงานรื่นเริงและรถกระจายเสียง วิทยุชุมชนและหอกระจายข่าวพร้อมกันทุกหมู่บ้าน เพื่อเกิดการรับรู้ของคนในทุกระดับของชุมชน ความตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกตนเองจากนมแม่และการสละตนเองในการออกจากงานประจำที่ทำอยู่เพื่อแลกกับรายได้มาเป็นการสละเวลาที่มีเพื่อเลี้ยงดูลูกด้วยตนเอง เพื่อหวังสร้างความรักความผูกพันที่แม่ทุ่มเทจิตใจที่ส่งผ่านสายใยแห่งชีวิต เพื่อหวังให้ลูกเป็นเด็กที่แข็งแรงมีพัฒนาการทั้งร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์ดังเช่นลูกคนแรก
ค่ะก็ ลูกคนนี้เป็นลูกคนที่สองคนแรกเป็นผู้ชายแล้วก็คนนี้เป็นผู้หญิง ก็ ดีใจค่ะที่ได้ลูกผู้หญิงมาเพราะตั้งใจอยากมีลูกผู้หญิงมากค่ะคือว่าพี่คนโตก็ ดื่มนมเราตั้งแต่เลิกนมตอนขวบครึ่งอะค่ะ ร่างกายก็แข็งแรงดีเป็นเด็กฉลาดผูกพันกับแม่อย่างเงี้ยค่ะมีความมี ความผูกพันกันดี
การเป็นแม่ดูจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนทั่วไปที่เริ่มต้นการมีครอบครัวและการตั้งครรภ์ความวิตกกังวลจากสภาวะความเปลี่ยนแปลงของร่างกายและสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้จึงทำให้คณิษฐากิจธนากำจรเข้าร่วมโครงการ
รู้ว่าจะมีลูกก็ บำรุงแบบอย่างดี ไปหาหมอ กินยาตามหมอสั่งประจำอย่างเงี้ยจ้ะ บำรุงกินแต่อาหารมีประโยชน์เพื่อให้ลูกแข็งแรง กะว่าจะให้กินถึงประมาณหกเดือน อย่างน้อยก็หลังจากนั้นก็เสริมอย่างอื่นเพิ่มเติมไป
การเป็นแม่มือใหม่คงคลายความกังวลได้ระดับหนึ่งด้วยคำชี้แนะและกำลังใจจากคุณแม่ของเธอที่มีความรักและความห่วงใยคอยดูแลแนะนำอย่างใกล้ชิด นิสิตาประโยชน์ยิ่งเป็นภรรยาของผู้นำชุมชนเธอเห็นว่าการเป็นตัวอย่างที่ดีในทุกๆด้านนอกเหนือจากการเป็นแกนนำชุมชนด้านการส่งเสริมอาชีพและอื่นๆของชุมชนแล้ว ย่อมจะสร้างแนวคิดการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ของผู้หญิงในชุมชนของเธอนำไปปรับใช้เมื่อมีโอกาส
สำหรับคนนี้ก็คือว่าจะเลี้ยงให้ได้หกเดือน ตามที่โครงการเขามีกันนะ เพราะว่าเห็นถึงประโยชน์ในการเลี้ยงด้วยนมแม่จากลูกคนโต ลูกคนแรกนะคะ ก็เขาจะเป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใสนะคะ แล้วก็ เข้ากับคนได้ง่าย แล้วก็ จะมีความฉลาดอะไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย จะเป็นเด็กที่แข็งแรง แนะนำให้เลี้ยงด้วยนมแม่เลย เพราะว่ามีประโยชน์มากจริงๆนะคะ
โรงเรียนวัดทุ่งสมอได้มีบทบาทสำคัญต่อการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ จึงมีการจัดโครงการต่างๆขึ้นภายในโรงเรียนเช่นโครงการดีเจน้อยและร้องเพลงกล่อมเด็กเทิดพระคุณของแม่ให้นักเรียนได้ดำเนินรายการผ่านเสียงตามสายชุมชนและในโรงเรียนเพื่อให้เด็กๆกล้าแสดงออกและเห็นความสำคัญของคุณค่าของน้ำนมแม่ และความผูกพันของตนเองกับแม่
โรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญ และและจัดให้มีโครงการนมแม่สื่อรักแท้จากแม่สู่ลูกขึ้น ให้ทุกชั้นเรียนมีการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเน้น นมแม่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นรากฐานของเยาวชนของชาติ
ความน่าสนใจของชุมชนทุ่งสมอที่เป็นจุดเด่นที่สำคัญคือภาคีเครือข่ายต่างๆมีส่วนร่วมส่งเสริมผลักดัน คุณป้าลูกคิดอินทรักษ์ ได้จัดสรรบางส่วนของบ้านให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตำบลนมแม่เพื่อจัดกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะโครงการกินกอดเล่นเล่าเพื่อให้เด็กๆและสมาชิกในชุมชนเข้ามาพบปะสัปดาห์ละหนึ่งวันในช่วงเย็นของทุกๆวันเสาร์มีมุมความรู้ของเด็กๆเยาวชนและคนทั่วไปมีอาหารมาเลี้ยงเด็กจัดหาของเล่นเพื่อเสริมทักษะและความสนุกสนานของลูกหลานในชุมชนตลอดจนการจัดให้มีการเล่านิทานเพื่อความบันเทิงและเพลิดเพลินได้ในอีกทางหนึ่งด้วย
ดีใจมากที่ได้ มีความร่วมมือ ให้กับเด็กๆลูกหลาน พอมาถึงก็จะแนะนำเด็กๆทุกคนแล้วบอกกับพ่อกับแม่ที่เขามาส่งลูก แล้วมานั่งเฝ้าลูกว่าพยายามให้กินนมแม่นะ นมแม่เนี่ยดีที่สุดมีภูมิต้านทานโรคอย่างน้อยต้องให้ได้กินถึงหกเดือนจะทำให้มีสารอาหารเข้าไปเลี้ยงสมอง ทำให้เจริญเติบโตไวแล้วไม่ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ จะแข็งแรงดีมากเลย
และเช่นเดียวกับสถานประกอบการด้านธุรกิจเอกชนคือโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรเพื่อการค้าได้ตระหนักถึงความสำคัญของคุณค่าของพื้นฐานความรักและความผูกพันของครอบครัวจึงจัดให้มีสวัสดิการสำหรับพนักงานที่มีบุตรให้มีการที่จะพบปะกันของแม่และลูกน้อยมีมุมสำหรับการให้นมลูกในโรงงานและอนุญาตให้กลับบ้านในบางเวลาเพื่อให้แม่ได้กลับไปให้นมลูกที่บ้าน
โรงงานของเรานะคะจะมีพิเศษนิดนึงก็จะมีสวัสดิการตั้งแต่ เเขาเรียกขวัญถุงนะคะเป็นสวัสดิการของโรงงานเราโดยเฉพาะนะคะถ้าเกิดใครคลอดบุตรก็จะมีเงินขวัญถุงเรียกเงินขวัญถุงนะคะแล้วก็จะเป็นสวัสดิการอนุญาตให้ ให้ให้แม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะคืออนุญาตให้กลับบ้านไปให้นมลูกได้ค่ะ
ผลสำเร็จและนวัตกรรมแห่งความภาคภูมิใจสร้างสายรักแห่งครอบครัวตำบลนมแม่บ้านทุ่งสมอ จากมาตรการทางสังคมหกประการที่เน้นย้ำการขับเคลื่อนที่จะพัฒนารากฐานสังคมในชุมชน ชาวบ้านตำบลทุ่งสมอร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ไขทุกปัญหาให้ชุมชนด้วยวิถีชีวิตของชาวบ้านทุ่งสมอ คือการสร้างความรัก ความผูกพัน ล้อมรวมเยาวชน ตลอดจนผู้ปกครองให้มีการแลกเปลี่ยนแนวคิด และพัฒนาความรู้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ชุมชนขับเคลื่อนสู่เป้าหมายตำบลนมแม่ เพื่อเน้นย้ำคำขวัญพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารว่า นมแม่คือหยดแรกของสายรักแห่งครอบครัว จึงเสมือนการก้าวเดินตามรอยพระบาท เพื่อมุ่งหวังให้เด็กไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นอนาคตที่เข้มแข็งของชาติต่อไป
น้ำนมของแม่ สร้างลูกเป็นคน